Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับนะฮะขอบคุณมากครับที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามชมนะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ คลิปนี้จะพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับอินโดนีเซียนะครับ คืออินโดเนี่ยมีมุมมองความคิด ที่จะพูดถึงเขาอีกหลากหลายนะ เขาจะทุ่มเทให้กับบอลมากๆครับ นะครับเขาจะทุ่มเทให้กับบอลมากๆนะครับแล้วก็ทุ่มเทมากจนนะครับหลังๆมาเนี่ย เขาไม่ยอมรับในการตัดสินอะไรที่ตรงไปตรงมาเป็นมารยาท ต้องยอมรับครับอินโดเนี่ยนะเขาเล่นบอลเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะ ไม่รู้ว่าเขานะครับบอกนักเตะอย่างไรแต่ละครั้งเนี่ย นะครับเวลาจะลงเตะเนี่ยฮึกเหิมขนาดไหนอย่างไร ก็ให้อยู่ในกฎกติกา ความสามารถของเขานะชุดใหญ่ก็มีการนะครับเรียกว่าโอนสัญชาติทีเดียวนะครับ ความสามารถของเขาระยะหลังเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากเรียกว่าแซงหน้า ชนะไทยตลอดเลยนะครับนะชนะไทยตลอด แล้วก็ผลงานของเขาล่าสุดนะครับ ยู ยี่สิบสาม ต้องยอมรับ แล้วก็ชุดใหญ่ก็เก่ง ไม่รู้ว่านะครับ นโยบายของการพัฒนาฟุตบอลของอินโดเนี่ย นะครับเขาทำได้ก้าวหน้ามาก นะครับ และ ยู ยี่สิบสาม ที่ว่ามาเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวแทนของอาเซียนเลยนะครับในการฝ่าฟันไปถึงรอบลึกๆนะครับ นะครับแต่ส่วนหนึ่งที่เรายอมรับครับว่า ลีก อินโดเนี่ยนะครับยังมีนักเตะไทยบางคนไปนะครับ นะครับเรียกว่าต้องโดนเละโดนเตะโดนนั่นโดนนี่สารพัดเลยนะครับนะฮะดังนั้นกิตติศัพท์ของอินโดเขาจะเล่นแรง หลังๆมาอินโดกับเวียดนามเนี่ยจะไม่ต่างกันมากนะครับเล่นแรง สองชาตินี้ก็จะข่มกันทับถมกันเกทับกันตลอดเวลา มีทีมชาติไทยนี่แหละครับที่เล่นแล้วนะครับ นะฮะอาจจะ ต้องใช้เวลาอีกสักพักนะครับในการพัฒนาความแข็งแกร่ง ด้วยการนโยบายของการสนับสนุนบอลนะครับอ่าแล้วก็เกี่ยวกับลีกนะครับ ก็ต้องแก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับการรวมตัวกันนั่นกันนี่เราเหมือนกับว่าให้เป็นไปตามสเต็ปเหมือนยุโรปนะดังนั้นเราจะต้องรอนะฮะ ความแข็งแกร่งของนักเตะและการเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชใดมาวางแผนในการเตะแต่ละแมตช์นะครับมันก็จะเป็นการเข้าใจกันดีมากขึ้น เพราะยุโรปเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากเขาให้มีพื้นฐานของนะครับลีกแข็งแกร่ง ดังนั้นการจะเรียกเตะในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยก็คือเรียกมาแล้วก็ซ้อมแล้วก็ไปเตะเลยแสดงว่าศักยภาพของนักเตะต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับให้เลือกสรรนะครับพละกำลังดีนะครับ ไทยก็ค่อยเป็นค่อยไปจากลีกนะครับแข็งแรงนะครับแต่การเก็บตัวเพื่อจะทำทัวร์นาเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้ความเข้าใจกันเยอะ แล้วก็ต้องรีดพลังให้ได้มากมายนะครับ ทำไมญี่ปุ่นนะเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเนี่ย เชื่อขนมกินได้เลย ยากที่จะแพ้ จะบอกว่าคนไทยกับคนต่างชาติมีอะไรต่างกันมากขนาดนั้นเลยเหรอนะครับแต่การเล่นของอินโด นะครับรู้สึกว่าเขาอยากเอาชนะไทยทั้งหมดนะครับในเอเชียเนี่ย ในอาเซียนเนี่ยนะครับ ประเทศรอบข้างก็อยากเหนือกว่าไทยหมด เวียดนามยิ่งอยากเหนือกว่าไทยมากทุกอย่าง นะครับเกี่ยวกับกีฬานะครับ โดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลเนี่ยมันยอมกันไม่ได้นะครับ ต่อมาอินโดก็จะเป็นหอกข้างแคระหว่างไทยกับเวียดนาม นะครับเหลืออยู่สามชาตินี่แหละครับที่ฝ่าฟันกันมาตลอด เรื่องความเล่นอย่างรุนแรงเนี่ย นะครับทำไมอินโดต้องมีความรุนแรงแบบนั้นเสมอ อารมณ์ควบคุมไม่ได้เหรอ ฝีเท้าต้องยอมรับ นะฮะวินัยดี พละกำลังดีเล่นไม่ตก แต่อินโดจะแต่อินโดเนี่ย นะจะไม่ยอมรับเรื่องการเล่นรุนแรง นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับเรียกว่าแพ้อุซเบกิสถานนะครับ สองศูนย์ หาว่าแพ้ชาติไทย เห <laughs> มือนกับแพ้ชาติไทยฮะเพราะว่ามีคนไทยเป็นกรรมการ โอ้เรียกว่าคลั่งเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าบุกมาด่ามาว่าเละเทะหมดเลย ยิ่งด่ายิ่งว่านะครับประเทศที่เขาเจริญประเทศที่เขารู้กฎกติกามารยาทดีเขาก็จะปกป้องไทยให้ มาตรฐานของไทยมันสูงนะครับในเรื่องนี้ ในอินโดเขามี วี เอ อาร์ ไหมครับ ทำไมจิตใจเขาจึงโหดร้ายป่าเถื่อน การเล่นฟุตบอลเนี่ย คุณจะเก่งขนาดไหนคุณจะต้องมีสปิริต คุณต้องเล่นด้วย fair play นะครับ แฟร์ คุณต้องเล่นอย่าง fair play นะครับ คุณจะได้ใจคนทั้งโลก ชาติอื่นๆที่เห็นว่าคุณเก่งคุณต้องเล่นแบบมีสปิริตด้วย คุณจะห้าวหาญขนาดไหน สนามฟุตบอลนะไม่ใช่สนามมวย ถ้าคุณจะเก่งขนาดนั้นคุณมาชกมวยดีกว่า นะครับคือแต่งแต่ละชาติมันก็จะมีคนแบบนี้ครับอารมณ์รุนแรงครับในลีกต่างๆก็มีต่อยกันเยอะแยะ แต่ทีมชาติคือการโปรโมทประเทศตัวเองด้วย คุณจะเก่งเทคนิคคุณจะเก่งทางเทคนิคเก่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องเล่นให้คู่ต่อสู้เขายอมรับด้วย ดังนั้นอินโดต้องแก้เรื่อง เรื่องแบบนี้ครับ ทั้งชาติเขารู้สึกว่า เขา คล้ายๆมีปมอะไรที่อยากอยู่เหนือนะครับ คนในอาเซียนด้วยกัน เพื่อจะมาทับถมมานั่นมานี่ ปรับนิดเดียวครับ ยอมรับความเก่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กพัฒนามามากเรียกว่าชุดใหญ่แทบมีแต่ฝรั่งกันแล้ว นะครับ แต่ความสามารถนั้นต้องมาด้วย สปิริต เวลาคุณชนะคนอื่นคุณต้องได้ใจคนอื่นด้วยคุณชนะประเทศอื่นคุณต้องได้ใจประเทศนั้นมาด้วยเคารพยกย่องในความสามารถจริงๆเวลาเล่นก็ ต้องไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยพิการ หรือเขาอาจจะเสียอาชีพในการเป็นนักบอลไปเลยก็ได้ เพราะการเล่นที่ห่ามๆเถื่อนๆต้องแก้ตรงนี้นะฮะอินโดต้องแก้จุดนี้ ต้องแก้จุดนี้นะอินโดฮะ ตอนนี้คุณก็ถูกยอมรับแล้วว่าเก่ง เก่งด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ ด้วยเทคนิคด้วยอะไรต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ล่ะ แต่เอาเป็นว่าคุณสามารถดูที่ผลงานคุณเข้าไปอยู่ระดับลึกขนาดนั้น เป็นตัวแทนของอาเซียน คนไทยก็ยอมรับ หรือจะใช้คำว่า ให้ดูในเรื่องว่าใครดูทันไม่ทันก็พอ แต่ว่าชาติอื่นเขาไม่เล่นแบบคุณ ถ้าเล่นไปแบบว่าทำให้อาจจะเกิดการพิการได้ เห็นไม่ทันก็คือไม่ผิด อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ ดังนั้นเล่นอย่างสุภาพบุรุษสิ คุณเป็นสุภาพบุรุษ ถ้าคุณจะเก่งเก่งด้วยการเป็นสุภาพบุรุษ คุณต้องได้ใจของคู่ต่อสู้ของคุณด้วย ว่าเออคู่ต่อสู้ว่าโอ้คุณเก่งจริง ต้องยอมรับชูฮก ไม่ใช่ว่าเล่นติดปีกติดดาบเตะแข้งติดขาเหยียบนั่นเหยียบนี่ นะแล้วพอถูกจับได้ว่าเล่นรุนแรง ก็มาโกรธมาโกธามาโมโหตอนนี้ก็คงโกรธประเทศไทยทั้งประเทศ นะฮะนี่คืออินโดครับบางครั้งก็ไม่ใช่เพื่อนนะ นะครับบางครั้งก็อยากเป็นเพื่อนบางครั้งก็อยากเป็นเพื่อนไทยเป็นเพื่อนกันบางครั้งก็ <laughs> นะเหมือนเป็นศัตรูนะ ดังนั้นอินโดจะแก้อย่างนี้ยังไง มันคงไม่ใช่ ดี เอ็น เอ นะครับ จริงอยู่ความคาดหวังมัน รุนแรงความปรารถนามันรุนแรง เราเป็นอาเซียนด้วยกันเราให้ใจเราสนับสนุนแต่ต้องเป็นด้วยความ แต่ต้องอยู่ภายใต้ความเก่งที่เป็นที่ยอมรับของสากลต้องมีสปิริต ต้องมีสปิริต ไม่ใช่ว่าอ๋อแพ้เพราะว่า แพ้เพราะว่ากรรมการไทย นะฮะอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะได้ข่าวว่าเพจช้างศึก และอะไรก็แล้วแต่นะถูกอินโดบุกมาด่ามาว่า สารพัดสารเพความเกลียดชังถ้าจะพัฒนาฝีมือต้องพัฒนาสปิริตด้วย ถ้าคุณแพ้ใครแต่สปิริตดียังน่ายกย่องกว่า ถ้าคุณชนะใครแล้วสปิริตดี โอ้คุณเป็นคนที่น่ากราบเป็นประเทศที่น่ากราบด้วยซ้ำนะครับก็เห็นแล้วก็ไม่สบายใจชาวอาเซียนด้วยกันนะครับผมนะฮะโอเคครับก็ฝากแล้วก็พูดคุยถึงอินโดประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ